สวัสดีครับ วันนี้มดเอ็กซ์จะพา เอฟ ซี ทุกท่าน มาเดินเที่ยวชมอุโมงค์มหาราช ซึ่งสร้างลอดใต้ถนนมหาราช ข้ามจากท่าช้างมาถนนหน้าพระลาน ความยาวประมาณ เก้าสิบ เมตร เป็นอุโมงค์ที่สร้างขึ้นเพื่อลดการข้ามถนน ป้องกันอุบัติเหตุแก่ผู้สัญจรและนักท่องเที่ยว ภายในอุโมงค์มหาราชจะมีภาพประวัติศาสตร์ สมัยโบราณของเกาะรัตนโกสินทร์ มีห้องน้ำไว้คอยบริการแก่นักท่องเที่ยว มีจุดพักคอยสามารถหลบฝนหลบแดดได้ อุโมงค์หน้าพระลานจะเป็นอุโมงค์ที่สร้างขึ้น บริเวณมุมท้องสนามหลวงติดกับด้านของพระบรมมหาราชวัง เป็นจุดพักคอยสำหรับนักท่องเที่ยวสามารถที่จะหลบแดดหลบฝน เพิ่มความปลอดภัยและความแออัด รวมถึงการความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่ อุโมงค์หน้าพระลานจะมีจุดขึ้นลงอยู่สี่ด้าน คือด้านท่าพระจันทร์ กรมศิลปากร ศาลหลักเมือง และด้านหน้าพระบรมมหาราชวัง หรือวัดพระแก้ว ภายในอุโมงค์หน้าพระลานจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาท่องเที่ยว ทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการ มีการตกแต่งด้วยภาพกรุงเทพในอดีต มีระบบปรับอากาศที่เย็นสบาย ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ